สวัสดีค่ะ วันนี้จะลองมาแก้กางเกงที่เอวยางมันยืดแล้ว แล้วเราจะมาลองเปลี่ยนเอวยางยืดกันนะคะ พอดีว่ายังไม่เคยทำเลย เป็นครั้งแรกที่จะลองแก้กางเกงเอวยางยืดดู คิดเองทำเองแล้วก็เลยลงมือทำเอง ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆที่มีความรู้แล้ว สามารถแนะนำได้นะคะว่ามีวิธีไหนที่ง่ายกว่านี้ไหมสำหรับมือใหม่หัดทำแล้วก็แก้ไขกางเกงเอวยางยืดโดยที่ไม่ต้องใช้จักรกันบ้าง เพื่อนๆแนะนำกันมาได้นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าขัดหูขัดตาอย่างไรต้องขอโทษเพื่อนๆมากๆนะจ๊ะ ก็อย่างแรกเลยที่ลองทำเลยเนี่ยก็เลาะเอาด้ายตรงกลางสองเส้นออกเพื่อว่าเราจะได้เอายางยืดอะใส่เข้าไประหว่างตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานมากๆในการเลาะด้ายตรงกลางระหว่างระหว่างขอบเอวตรงนี้ออกนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างนานทีเดียวเลย เดี๋ยวขอทำก่อนนะคะ หลังจากที่เลาะด้ายตรงกลางเสร็จแล้วนะคะ อ่า เราก็มาเอาเส้นด้ายที่อยู่ด้านหน้าเนี้ยเอาออกไปนะคะ เพื่อที่ว่า อ่า มันจะได้สวยงามนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอาออกทีละเส้นแบบนี้เลยค่ะ ก็ลองทำเองอะไรเองอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อน มันเป็นกางเกงใส่นอนที่เป็นกางเกงตัวโปรดของคุณแฟนเขาอะนะ แล้วก็เขา เขาก็บอกว่า อ่า เขาจะไปหาร้านให้ร้านซ่อม แล้วก็ยังหาไม่ได้สักที เราก็เลยลองมาดูว่า เออ ถ้าเราใช้วิธีที่เรากำลังทำอยู่เนี้ย มันพอจะได้ผลได้ไหม เพราะว่าเขาเองก็ไม่ค่อยอยากจะใส่กางเกงตัวไหนที่มันไม่ใช่กางเกงตัวโปรดของเขาแล้ว เราก็เลยลองมาทำดู ก็เลาะออกแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆเลาะ ค่อยๆดึงด้ายออก เดี๋ยวขอทำไปก่อนนะคะ พอเราเลาะเอาด้ายข้างหน้าออกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเก็บ ส่วน ด้ายที่มันหลงเหลืออยู่ ที่มันติดตามขอบกางเกงอะค่ะ เราก็มาค่อยๆหยิบออกนะคะ เราก็จะค่อยๆหยิบออกอย่างเงี้ยจนกว่า มันจะหมดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะเอา ยางยืดใส่ลงไป ตอนนี้เราก็เอาเศษด้ายเศษอะไรออกหมดแล้วนะคะ ก็ดูสวยงามขึ้น ทีนี้นะคะเราก็ จะมาหาจุด ที่เราจะตัด เป็นรูทำให้เป็นรูเพื่อที่จะเอายางยืดเนี่ยใส่ลงไปค่ะ หาจุดตำแหน่งที่เราต้องการ เราก็ เอามีดนะคะ กรีดไปเลย อ่าเอาเอากรรไกรอะค่ะตัดให้มันเป็นรู เราก็ลองทำดูเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำมาก่อนนะนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะหน้าตาออกมามันจะประมาณไหน ก็ตัดให้มันเป็นรูก่อนเลยเพื่อที่ว่าเราจะได้เอายางยืดนะคะใส่เข้าไปในรู ส่วนของด้านหลังตรงนี้ค่ะมันจะเป็นรอยต่อของ ของของอ่าของกางเกงใช่ไหมคะซึ่งมันจะปิด ปิดทางผ่านของยาง เราก็ต้อง อ่าเลาะมันออก เลาะมันออกเพื่อว่าเวลาเราดันยางเข้าไปอ่ะจะได้ผ่านตรงตรงรอยต่อของเอวข้างหลังได้ หลังจากนั้นเราก็เอายางยืดมาพันกับปลายตะเกียบ ยางยืดนะคะ มาพันกับปลายตะเกียบหน้าตาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆ ดันเข้าไปใน รูที่เราเอากรรไกรเปิดช่องเอาไว้ ค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่ค่อยๆดัน เอาตะเกียบเป็นตัวนำเข้าไป แล้วก็ ยางยืดที่เราผูกไว้ กับตะเกียบเนี่ยก็จะเข้าไปด้วย เราดันตะเกียบมาเรื่อยๆนะคะจนกว่ามาทะลุอีกข้างหนึ่ง พอมาทะลุอีกข้างหนึ่งแล้วเราก็เอากรรไกรนะคะ ตัดหนังยางที่ผูกตะเกียบกับยางยืดเอาไว้ตัดเอาออก หลังจากที่ ยางยืดโผล่ออกมาทั้งสองข้างแล้ว เราก็จัดระเบียบให้ดี ดึงให้เอว balance กัน แล้วเราก็เอานิ้วเกลี่ยๆกดๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ็นยืดยางยืดเนี่ยมันพลิ้ว จัดเรียงให้ดี พลิกให้ดีค่ะ หลังจากจัดเรียบร้อยแล้ว ก็มาตัดเส้นยางยืด แล้วทำการเย็บเข้าเข้าติดกันนะคะ เมื่อเย็บจนมั่นใจแล้วว่าแน่นพอแล้วก็ตัดด้ายออก แล้วก็ทำการเก็บเส้นยางยืดไว้ใต้ผ้านะคะ ดันดันมันเข้าไปแบบนี้ เราก็ไม่เคยทำนะ เราก็ดันดันกดกดเอามือรีดรีดเอา ทีนี้ เช็คดูว่ามันยังพลิ้วอยู่ไหม ยางยืดมันยังพลิ้วอยู่หรือเปล่า หลังจากนั้นทำการเย็บปิด อ่า เย็บ เย็บปิดเส้นยางยืด ให้ อ่า ให้ ให้ผ้ามันปิดเส้นยางยืดสีดำนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้ว ค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ หากมันดูยุ่งยาก หรือว่ามันไม่ถูกหลักหรือยังไงก็แล้วแต่ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้ทำการเปลี่ยนยางยืดกางเกงด้วยตัวเอง ไม่มีประสบการณ์ ไม่เคยทำ ไม่เคยอะไรเลย ถ้ามันดู ไม่ถูกหูไม่ถูกตายังไง ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยแนะนำด้วยว่ามันมีวิธีไหนที่ง่ายกว่านี้ไหมคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ